ตรงนี้ผลิตเกินออเดอร์นะคะ เป็นชานมสมุนไพรต้าเฉียนเจนะคะ กินแล้วไม่ปวดเนื้อปวดตัวไม่ท้องเสียนะคะ ด้วยมีน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เคซีนนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็คือควบคุมน้ำหนักนะคะ เป็นเครื่องดื่มเป็นยานะคะ สามารถสั่งเราได้นะคะ ตอนนี้ถึง 1 ทุ่มส่งฟรีนะคะ ในโซนเมืองพานถึง ในโซนเมืองพานเชียงรายนะคะ จะส่งฟรีนะคะ เฉพาะ 3 ขวดนี้นะคะ 800 ml อยู่ที่ 80 บาท ปกติเราจะผลิตอยู่ที่ 6 ลิตรนะคะ อยู่ที่ 600 บาท แต่วันนี้ก็คือผลิต เวลาลูกค้าสั่งมาเราก็จะผลิตเกินออเดอร์อยู่แล้วนะคะ ก็คือสต็อกเผื่อไว้นะคะ นี้สั่งมาได้เลยค่ะ Line OA @456mbxu ต้าเฉียนเจนะคะ ชานมแกลลอนสมุนไพร มีอยู่ 3 ขวดนะคะ ตอนนี้สามารถสั่งมาได้เลยนะคะ ส่งตั้งแต่ตอนนี้ถึง 1 ทุ่ม พอดีว่าผลิตเกินออเดอร์นะคะ ตอนนี้ออเดอร์ก็คือ 6 ลิตรนะคะ นี่เราผลิตเผื่อเราได้มาอีกประมาณ 8 3 24 2.4 ลิตรนะคะ ขวดละ 800 ml นะคะ จะอยู่ที่ 80 บาทนะคะ คุณสมบัติคืออะไร